สวัสดีทุกคน วันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า ในเดือนกุมภานี้เนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้เนาะอืมก็ดูกัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ เพราะว่าอาจจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีได้นะ อืม ก็มาตั้งสมาธิเราเลือกกันได้เลยนะคะ นี่กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สาม คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะจ๊ะอืม ตั้งสมาธิแล้วใช่ไหม มาดูกันมาดูสถานการณ์ทั่วไปสำหรับคนกองที่หนึ่งก่อนนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะยังไงดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ คนกองที่หนึ่งทำไมอ่ะเหมือนหนึ่งอยากจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์บางอย่างที่เหมือนแบบ ชีวิตบางทีบางคนนะมันดูน่าเบื่ออยากจะเจออะไรบางอย่างที่มันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในด้านนี้ด้าน Tower อาจจะไม่คนเราคงไม่ได้หวังว่าจะเจอในเรื่องร้ายหรอกเรารู้สึกว่าอยากเจอเซอร์ไพรส์ในเรื่องดีๆหรือชีวิตมีการฉีกหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบบางอย่างออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็คนกองนี้อยากได้ยินข่าวอะไรบางอย่างที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นเรามองว่าก็เป็นเรื่องดีๆที่คุณอยากจะฟังอยู่เหมือนกันนั่นแหละอืม เอามาดูซิ ควีนไม้บางคนทำทำงานเนาะอยู่กับงานอยู่กับเงินอืม The Moon แปดเหรียญหกไม้อ่าจริงๆบางคนนะวนเวียนอยู่กับงานอยู่กับเจ้านายอยู่กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายหวั่นไหวง่ายบางทีก็ดูเบื่อเบื่อบางทีก็ดูเซ็งๆหรือมีอารมณ์เศร้าๆแต่ส่วนใหญ่ก็อุทิศให้กับงาน ทำบางสิ่งบางอย่างบางคนถ้าเกิดเรียนอยู่ก็เออก็เรียนไปอ่ะก็คือชีวิตนี้ก็คือต้องเรียนก่อนอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเบื่อไหมก็เบื่อเออทั้งงานถามว่ามันเบื่อไหมมันก็เบื่อแต่มันก็ต้องทำเนาะเพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้าถามว่างานมีโอกาสดีไหมในเรื่องของความสำเร็จในช่วงนี้เรารู้สึกว่างานค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะมีโอกาสดีแต่ว่ากว่าจะถึงโอกาสดีหรือกว่าจะถึงความสำเร็จนั้นก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันปัญหาอยู่พอสมควรนะจ๊ะแต่ความสำเร็จอยู่ข้างหน้าแล้วนะแต่ก็อารมณ์เบื่อๆอย่างๆเนาะมีอารมณ์เหงาๆเศร้าๆหม่นหม่นปนมาด้วยแต่ก็เลยเอาเอาความสนใจไปอยู่ที่งานไปอยู่เรื่องของการเรียนหรือกิจกรรมบางอย่างที่เราโฟกัสไว้ดีกว่านะคนกองนี้นะถ้าเกิดสถานการณ์ทั่วไปนะคะบางคนอาจจะมีการได้ดีลกับคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรต่างอายุกันต่างสถานะกันหรือเป็นเจ้านายได้ เอ่อเป็นคู่ค้าได้ด้วยความที่มันเป็นคิงเหรียญอาจจะเป็นคนอุปถัมภ์ก็ได้ได้เช่นกันนะจ๊ะอืม แต่เหมือนเขานะช่วงนี้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้อุปถัมภ์ฟรีหรอก มันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกับเขาพอสมควรนะ เช่น อาจจะทำงานให้ อาจจะเป็นธุระปะปังในเรื่องบางเรื่องให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงจะได้ของกำนัลของตอบแทนได้นะคะ อ่า ถ้าเกิดคิดถึงคนไกล เรามองว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้คุย หรือไม่ค่อยได้ปรับความเข้าใจอะไรสักเท่าไหร่ มันมีความ อึมครึม มีความหม่นหม่น มีความเศร้าๆอยู่ในความสัมพันธ์ให้ระวังไว้ด้วยนะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะ เอามาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองที่หนึ่งคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอห้าใบ มาดูกันขำๆเธอไม่ต้องไปซีเรียส เหมือนอารมณ์แบบมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆอะอารมณ์ประมาณนี้ชีวิตเอาเหมือนจะชิลนะ แต่ก็ดูเบื่อๆเหมือนคนกองนี้อยากที่จะมีการพัฒนาบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นด้านของการงานก็อยากที่แบบว่าการงานก้าวไกลก้าวกระโดดการเรียนก็คือประสบความสำเร็จ หรือว่าด้านของความสัมพันธ์ก็อยากให้มีการก้าวกระโดดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะเนี่ยอยากได้ความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะ ในใจลึกๆอยากไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนั้น อ่าไพ่อยากจะบอกอะไรไนท์ดาบจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้เราให้ระวังหน่อยนะ ควีนเหรียญอ๋อคิงเหรียญมาควีนเหรียญก็มานะจ๊ะหนึ่งเหรียญอ่าหกถ้วยแล้วก็ The Magician อ่าคนกองนี้บอกเลยนะคะหนึ่งอาจจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาหรือพูดจาไม่ค่อยดีกับเรา หรือแสดงออก กิริยาบางอย่างไม่ค่อยโอเคกับเรา แต่ถามว่าเราหวั่นไหวไหมไม่ค่ะ เราแข็งแกร่งดุจขุนเขา เรามองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระด้วยซ้ำสำหรับบางคนนะ คนที่มาทำไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนกองนี้ค่อนข้างปลงแล้วก็มองว่าเรากับเขาคนละระดับกัน เออช่วงนี้ฉันไม่อยากเอาโฟกัสหรือว่าเอาเวลาที่มีค่าของฉันไปยุ่งเรื่องของเธอหรือคนที่ทำอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเราสักเท่าไหร่นะอ่าแล้วก็คนกองนี้เหมือนไพ่บอกให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีนะคะ แล้วก็มีโชคด้านการเงินนะจ๊ะอ่าบอกเลยอาจจะได้รับของขวัญ ได้รับของกำนัลหรือได้รับเงินก้อนได้นะคนกองนี้ แล้วก็อาจจะมาจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้วยความที่ญาติใกล้ชิด คนที่อายุต่างได้เป็นเด็กได้แต่ว่าในรูปนี้เป็นคนแก่เนาะหรือว่าสัตว์เลี้ยงบริวารอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็อาจจะเป็น <laughs> ด้วยความที่ติดปีกอะเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นอะไรที่เราเคยสูญเสียไปแล้วเลขเกี่ยวกับพวกนั้นได้เหมือนกันนะคะ อืม เนี่ยจะมีการได้เงินก้อนได้ของขวัญของกำนัลอะไรบางอย่าง แล้วก็เรารู้สึกว่าคนกองนี้มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าอะไรได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับชีวิตมีคนเข้ามาทำให้วุ่นวายใจอยู่เหมือนกัน แต่คุณก็ไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยได้สนใจหรอก เพราะว่ามันคนละชั้นกันคนละระดับกัน แล้วก็คนกองนี้เหมือนหวังอะไรก็จะสำเร็จในเรื่องนั้นนะในช่วงนี้นะคะ แต่ว่ามันออกเน้นไปในเรื่องของการงานหรือด้านโชคลาภด้านของขวัญจะมากกว่านะ อืม เอามาดูซิสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนกองนี้ในช่วงนี้ล่ะ มีอะไรต้องระวังเพิ่มอีกล่ะคะ ด้านของอารมณ์นะคะอ่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์หน่อย เรื่องความเครียด เรื่องความกดดัน เรื่องของคนหลายคนมาสร้างขวากหนามในชีวิตเราก็ได้บางทีอารมณ์มันไม่ได้มาจากตัวเรานะ มันมาจากคนอื่นอะ เอาความประสาทแดกมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อย แล้วก็เรื่องของการใช้จ่ายถ้าเกิด เรารู้สึกว่าอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็ไประบายความโกรธโดยการซื้อของก็ได้เหมือนกันนะ ให้ระวังตรงจุดนี้ไปด้วยนะคะสำหรับบางคนนะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดบางคนเป็นไมเกรนอยู่ก็อาจจะมีอาการไมเกรนกำเริบได้ยังไงก็ดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะจ๊ะอามีอะไรอีกขออีกสองใบ สิ่งที่ต้องระวังเพิ่มให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง เรื่องเกี่ยวกับรถรายานพาหนะ เรื่องเกี่ยวกับการขนส่ง หรือคนในเครื่องแบบคนต่างชาติ อาจจะมาสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายใจให้กับเราได้นะ อ่า แล้วก็เดินทางอะไรก็ช่วงนี้ให้ระวังแข้งขาไว้ด้วยอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วก็เนี่ยมีเกณฑ์อุบัติเหตุ มีเกณฑ์เจ็บป่วย แล้วก็บางทีอาจจะเป็นหวัดก็ได้นะถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะเป็นหวัด หรือว่ามีเกณฑ์อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะคะ แต่ให้ระวังไว้เฉยๆนี่คือสิ่งที่ไพ่ให้ระวังแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่เข้ามาในหัว เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นปัญหาบางอย่าง ที่ใครบางคน เข้ามาสร้างปัญหาให้คุณอะแล้วทำให้คุณปวดหัวเวียนหัวแต่ถามว่าปัญหาเหล่านั้นมันจริงๆแล้วมันทำอะไรคุณได้ไหมจริงๆถ้าเกิดเราปล่อยวางก็ทำอะไรเรามากไม่ได้หรอกเนาะจากหน้าไพ่อะจริงๆเราเป็นคนเก่งนะไพ่บอกเราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีอยู่แล้ว อืม อ่ะขอดูเรื่องดีๆหน่อยละกันที่จะเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนกองที่หนึ่งล่ะคะ มีเรื่องอะไรดีๆบ้าง เออ ให้มันชุ่มชื่นใจหน่อยแต่จริงๆอ่ะเรื่องเงินเรื่องของฝากเรื่องของกำนันของบางอย่างการเริ่มต้นบางอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะเธอ ฉันก็อยากได้อ่ะ <laughs> บางคนได้แตะเอี่ยวหรือเปล่าฮะ แม้อายุเกินแต่อาจจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเงินขวัญถุงเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะถือว่าได้ เอามาดูสิ่งที่จะได้ชัยชนะค่ะ อืม ใครกำลังลงแข่งขันอะไรหรือกำลังสมัครงานหรือกำลังทำอะไรบางอย่างแม้ว่าอุปสรรคจะเยอะปัญหาจะเยอะ เอ่อคนสัมภาษณ์งานจะดูกวนตีนไปบ้างแต่เรารู้สึกว่าคุณจะรับมือได้ดีแล้วก็จะได้รับสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนานะคะได้รับชัยชนะในเรื่องบางเรื่องนะจ๊ะเออทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในแบบที่คุณอยากให้เป็นนะคะความสดชื่นความสดใส แม้ว่าจะมีเกณฑ์เจ็บปวดแม้ว่าจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุแต่เรารู้สึกว่าอาจจะแค่ให้ระวังเฉยๆถ้าระวังแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่าสุขภาพร่างกายค่อนข้างที่จะแฮปปี้แต่อย่าไปวิ่งตากฝนหรือตากแดดนะคะให้ระวังหน่อยระวังป่วยนะจ๊ะแล้วก็วัฏจักรเรารู้สึกว่าเนี่ยมันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรก่อนหน้าเนี่ยอาจจะเจอเรื่องราวน่าเบื่อเรื่องราวแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่ตอนนี้มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงมาสิ่งบางอย่างไปในเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะอ่าเรารู้สึกว่าความสดชื่น ความสดใส ความร่าเริง รอยยิ้มกำลังจะกลับเข้ามาให้สำหรับคนกองนี้แล้วนะถ้ากับบางคนที่แบบว่ารู้สึกว่าโลกนี้ค่อนข้างที่จะหม่นหม่นโลกนี้ค่อนข้างที่จะหม่นหมอง ไม่ค่อยมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะลงใจเอ่ยดูสดชื่นเลยแต่เรารู้สึกว่ารอยยิ้มของคุณกำลังจะกลับเข้ามานะคะ มีความสดชื่น มีความสดใสดีด้าเกิดขึ้นนะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้ happy กับชีวิตนะ วันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะเชล เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่สองใครที่เลือกกองนี้บ้าง เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ยังไงดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง อืมสำหรับเดือนกุมภานี้สำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะจ๊ะดูกันขำๆ เรารู้สึกว่าคนกองนี้ก็ happy กับชีวิตนะ happy กับเพื่อนฝูง happy กับสังคมอยู่ มีกินมีดื่มอาจจะมีปาร์ตี้มีสังสรรค์ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมบางคนก็ชอบที่จะคุยกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเปื่อยได้เช่นกันนะจ๊ะจับกลุ่มนินทาได้ไหม <laughs> อยู่ในเกณฑ์นี้ได้ไหมได้เหมือนกันเออ Chariot อ่าเจ็ดดาบแปดไม้ อ่ะมา เรามองว่าช่วงนี้บางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปแก้ไขปัญหา หรือไปจัดการปัญหากับบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่มีบางคนเข้ามาสร้างปัญหาให้เรา แต่สามารถเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหมเรามองว่าคนกองนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีการพัฒนาบางอย่างได้มากขึ้นนะคะสำหรับเดือนนี้นะอ่าหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เดินทางไปแก้ปัญหาก็จะมีคนเอาปัญหามาให้เราอยู่ดีนะจ๊ะเออแต่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเนาะสามารถแก้ไขสามารถจัดการปัญหาได้ดีในแบบฉบับของเราเอง จริงๆการแก้ไขปัญหามันก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่าบอกว่าผิดถูกแต่ผลลัพธ์มันออกมาดีก็คือดีนั่นแหละเธอ <laughs> เรารู้สึกว่าเธอก็จะ happy กับชีวิต แล้วก็หวังสิ่งใดก็จะ happy นะคะ จะมีการได้จากสิ่งที่หวังอ่าเรารู้สึกว่าเดือนนี้ถ้าเกิดดูจากหน้าไพ่นะ แม้ว่าจะมีการฉุกละหุกไปบ้าง มีอุบัติเหตุ ไม่ใช่อุบัติเหตุดิมีอุปสรรคไปบ้าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในแบบที่คุณอยากให้เป็นเรื่องของการเงินอ่าเรามองว่าก็มีกินมีใช้อยู่ในระดับระดับที่ดีอยู่นะ แต่ว่าก็ให้ระวังไว้หน่อย เออ อะไรที่อยากจะใช้ก็ใช้ อะไรที่ไม่อยากใช้ก็ก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องซื้ออารมณ์ประมาณนี้อ่ะอืมถามว่ามันมีเงินให้ใช้ไหมมันก็มีเงินให้ใช้ แต่มันก็อาจจะไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้านะคะ อืม แล้วก็บางคนอาจจะหมดเงินไปกับการซ่อมบำรุงหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้นะอ่าหรือไม่ก็ช้อปปิ้งออนไลน์เยอะอืม แล้วก็ช่วงนี้ช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะ เรารู้สึกว่าเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าดูให้ดีนะคะ อ่า เพราะว่า บางสินค้าอาจจะได้ไม่ตรงปกหรือเขาไม่ส่งของให้ก็ได้ยังไงก็เช็คดูให้ดีถ้าจะสั่งซื้อของออนไลน์นะ อืม อ่ามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้ในช่วงนี้ค่ะ ไม่ใช่ในช่วงนี้สิในเดือนนี้เนาะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองที่สองในเดือนนี้บ้าง อืมเรารู้สึกว่าคนกองที่สองอ่ะ มีความอบอุ่นในตัวเองนะ แล้วก็ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าใกล้วาเลนไทน์หรือใกล้ตรุษจีนหรือเปล่า อาจจะมีงานมงคล อาจจะมีการได้กินเลี้ยงเนาะ ได้สังสรรค์เฮฮาปาจิงโกะกับคนในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะคะ อ่า บางคนกำลังจัดงานมงคล จัดงานอะไรบางอย่าง หรือว่าเริ่มขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ อารมณ์ประมาณนี้ได้นะ มีงาน happy งานมงคลเกิดขึ้นในชีวิตอยู่นะจ๊ะ สี่ดาบมา The Magician มา High Priestess มา หกถ้วยมา Lover มา อืม เอาจริงๆ คนกองนี้ บทที่มันจะได้เจอใครบางคนมันก็ต้องได้เจอนะจ๊ะ แม้ว่าคุณจะอยู่เฉยๆอ่ะ อ่า เนี่ย Magician กับ High Priestess มาเธอ เธอรู้สึกว่าใครบางคนที่เธอนึกถึง ใครบางคนที่เธอคิดถึง หรือใครบางคนที่เธอเฝ้าใฝ่ฝันถึง อาจจะมี take action บางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะ ไม่ใช่ว่าได้รับข่าวดีว่าเขาจะแต่งงานนะไม่ใช่นะคะอ่าแม้ว่าเธอจะอยู่เฉยๆ แต่บทที่เขาจะเข้ามาก็เข้ามานะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกันได้ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตได้เนาะอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่ากิ๊กเก่าคนคุยเก่าอะไรเงี้ย อาจจะมีแวะเวียนเข้ามาพูดคุย แวะเวียนเข้ามาได้สานความสัมพันธ์กันนะจ๊ะเออแบบหรือไม่ก็แบบว่าเข้ามาทักทายเกิดขึ้นได้นะคะอืมคนกองนี้เหมือนความรักกำลังเข้าจะมาทักทายแล้วก็เรารู้สึกเป็นคนที่ทันกันอะนึกออกปะไก่ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อารมณ์ประมาณนั้นอะเออเหมือนรู้กันอะไรเงี้ยมองตาก็รู้ใจบางทีสื่อสารกันด้านโทรจิตก็ได้นะคะ คนกองนี้ <laughs> บางทีไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องสื่อสารอะไรเยอะ แต่ก็รู้ว่าอ่าเธอคิดอะไรฉันคิดอะไรอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็มันเป็นช่วงของการ happy นะในด้านของความรักถ้าเกิดคนกองนี้กำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักความรักก็จะชัดเจนมากขึ้นจะ happy มากขึ้นหรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ดอกมงดอกไม้ได้ของฝากได้ของขวัญอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักความเมตตาความจรรโลงจิตจรรโลงใจอะไรเกิดขึ้นก็ได้เออเอามาดูสิอะไรที่มันดีเราก็คิดว่ามันดีถูกปะคนกองนี้ <laughs> มันต้องเป็นของเราอ่ะ มีเกณฑ์ได้ดอกมงดอกไม้ได้เหมือนกันนะคนกองนี้อาสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนให้ระวังในช่วงนี้คืออะไรบ้างคะขอสามใบ มาดูสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนก่อนดีกว่า อ่า ไพ่บอก ให้ระวังหนึ่งอาจจะมีของเสียของหายของพังหรือสูญเสียของรักอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะมีเกณฑ์จบอืมอย่างที่บอกมันมีเกณฑ์อะไรจบฉะนั้นแก้เคล็ดโดยการ อ่า บริจาคเลือดได้ ไปฉีดโบทงโบท็อกกันอะไรนะ แล้วก็ขัดฟันได้อะไรเงี้ยเหมือนให้เลือดออก หรือไม่ก็ทำจานให้แตกทำนู่นทำนี่ให้พังอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อแก้เคล็ดนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะเสียของบางอย่างทำของบางอย่างหายได้อะไรเงี้ยอย่างที่มาดามพูดเนาะแล้วก็ อ่าช่วงนี้อย่าตากแดดเยอะนะคะ อาจจะหน้าขึ้นฝ้านะเออโดนแดดเผาหน้าแดดเรือหน้าก็ไม่ดี แล้วก็บางคนอ่ะด้วยความที่มีอีโก้สูงมีความมั่นใจสูง บางครั้งความคิดเราอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดให้ระวังนิดนึงนะคะ มาเกี่ยวข้องกับการสื่อสารเลยดังนั้น ให้ระวังเรื่องของการพูดเรื่องของการสื่อสาร บางทีสิ่งที่เรากำลังจะได้แล้วอ่ะเออเราอาจจะชวดเราอาจจะไม่ได้เพราะมาจากอีโก้มาจากความมั่นใจหรือการสื่อสารที่ผิด ดังนั้นเรื่องของความรักที่จริงคนกองเนี้ยเหมือนมีเกณฑ์ที่จะดีนะ แต่ถ้าสื่อสารผิดพูดผิด เกณฑ์ที่จะได้อาจจะไม่ได้นะคะ ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้นะ เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการพูดจา ในที่นี้อาจจะ body language ด้วยเรื่องของการพูดเรื่องของการโพสทุกอย่างรวมหมดนะคะ แล้วก็บางคนให้ระวังช่องปากช่องคอช่องฟัน เรื่องเกี่ยวกับเหงือกเรื่องเกี่ยวกับฟันไว้ด้วยนะ อาจจะมีเกณฑ์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเจ็บป่วยกับสิ่งเหล่านั้นยังไงก็ดูแลช่องปากช่องฟันให้ดีนะจ๊ะอืมนี่คือสิ่งที่ไพ่เตือนนะคะ แล้วก็บางคนน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูโดดเด่นเกินไปก็โดนอิจฉาไอ้ตรงเนี้ยก็คือเราเราก็ไม่สามารถระวังได้ถูกปะก็ในเมื่อเราสวยเราเด่นเราเก่งอ่ะมันถูกตาต้องใจใครหลายคนเราก็ทำอะไรไม่ได้อะเนาะนอกจากทำใจ <laughs> เอามาดูสิ่งดีๆบ้างล่ะที่ไพ่อยากจะบอกในเดือนนี้ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคนกองนี้บ้างล่ะคะ ขอสามใบ ขอมือขอโทษค่ะมือไปโดน มาลุ้นกันปลายทางเรารู้สึกว่าคนกองนี้บอกเลยว่ามันจะมีการจบบางอย่างอะแต่ว่าเนื่องจากพอมันเป็นสิ่งดีๆด้วยเป็นสิ่งที่ไม่ดีด้วยฉะนั้นอะไรที่มันจะจบหรืออะไรที่เราจะไม่ได้ในช่วงนี้ก็คือปล่อยวางนะคะว่ามันคือไม่ใช่ของเราเออมันไม่ใช่ของเราเพื่อเราจะเปิดตัวเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่นะเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือเป็นการจบเพื่อรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะอ่าได้เหมือนกันเลยนะทั้งไพ่เตือนแล้วก็ไพ่บอกว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เราสูญเสียก็คือก็ปล่อยมันไปเหอะมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเราก็ได้หรือว่าของชิ้นนี้มันจะหายก็เพื่อเราจะได้ของชิ้นใหม่ก็ได้หรือของชิ้นนี้มันจะพังเพื่อเราจะได้ซื้อของชิ้นใหม่ก็ได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะอืม ความอบอุ่นการเอาอยู่เรารู้สึกว่าหนึ่งเรื่องของความรักเรื่องของความผูกพันเรื่องของการโดนเอาใจใส่เรื่องของการเป็นคนสำคัญค่อนข้างที่จะเด่นนะอะไรที่เขาไม่เคยใส่ใจเราอะไรที่เขาไม่เคยเห็นค่าเราถ้าคนคนนั้นเขาไม่เห็นค่าอยู่ปัจจุบันก็คือปล่อยเขาไม่ใช่ของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเขาคนนั้นจะเป็นของเราเขาจะกลับเข้ามาให้ความอบอุ่นให้ความใส่ใจให้ความสนใจให้การดูแล แล้วก็จะเป็นความรักที่คอยปกป้องเรา ซึ่งเราจะเอาอยู่เราจะดูเราเขาเรียกว่าอะไรเราจะเป็นใหญ่เนาะจะควบคุมเขาได้อารมณ์ประมาณนี้ได้นะอืมนี่คือสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลใจใส่กันในครอบครัวก็ได้รู้สึกว่าครอบครัวมีความมั่นคงมากขึ้นอะไรที่ไม่ดีก็เหมือนแบบว่าก็จะผ่านพ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามีความ happy เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะความสัมพันธ์ในที่นี้อาจจะไม่ได้รวมแค่หนุ่มสาวอย่างเดียวชู้สาวอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องในครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงอะไรบางอย่าง ที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันเป็นกัลยาณมิตรกันก็ได้เช่นกันนะคะยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอเรื่องราวดีๆอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ happy ก็ขอให้ออกไปจากชีวิตไวๆนะจ๊ะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะคะเช้านะคะมาถึงกองที่สามนะจ๊ะทุกคนเออมาดูกันใครที่เลือกกองที่สามบ้างคะ มาตั้งสมาธินะคะเป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะแต่ก็ชีวิตคนเรามันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะปนๆกันไปนี่แหละชีวิตนะคะ เอามาดูซิเรื่องราวทั่วๆไปในช่วงนี้คนกองที่สามเป็นยังไงบ้าง คนกองที่สามเครียดเรื่องเงินอยู่หรือเปล่าบางคนอ่ะถามว่าชีวิตเป็นยังไงเรารู้สึกว่าในใจก็คือไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่าอยากมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นในที่นี้บางคนเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเรื่องของการวางอนาคตเริ่มคิดเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็เรื่องถ้าเกิดมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวย คนกองนี้ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะเจ้าแม่ดราม่าพอพูดถึงเจ้าแม่ดราม่าอยู่ๆก็มีซีนนี้โผล่เข้ามาในหัวแล้วโถแคฟฟีนี่ <laughs> เออ The Musical หล่อหลอนหูมากค่ะหลอนตามยามฟังฝันของมาดามเลยนะจ๊ะเรารู้สึกว่าคนคนนี้ให้ระวังเรื่องของการคิดเยอะเรื่องของการคิดมาก เรื่องของการที่แบบว่าคิดเล็กคิดน้อยอ่ะให้ระวังไว้หน่อยนะอืมจริงๆมีอะไรอยากจะทำแต่ว่าอาจจะไม่กล้าทำอาจจะฉุดรั้งตัวเองบางอย่างอยู่นะเออดังนั้นโดยทั่วไปในชีวิตเรารู้สึกว่ามีเกณฑ์อ่ะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่แต่อาจจะมีความไม่มั่นใจอาจจะรู้สึกว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดีหรือเปล่า จะรับมือได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือทุกคนนู้นคนนี้จะพอใจกับสิ่งที่เราพูดกับสิ่งที่เราทำไหมนู่นนี่นั่นก็คือมันมีการคิดเยอะคิดมากแต่ถามว่ามันมีความดื้ออยู่ในนั้นไหมที่อยากจะทำมีอ่าก็สุดท้ายเรารู้สึกว่าคุณจะได้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะในเดือนนี้แล้วก็ อ่าเรารู้สึกว่าแม้ว่าจะมีความคิดเยอะอะแต่ความมั่นใจในตัวเองก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันเออเหมือนอารมณ์คนสองด้านอะด้านหนึ่งก็จะรู้สึกคิดมากคิดทุกอย่างอีกด้านหนึ่งก็คือช่างแม่งมันเถอะอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะมีอารมณ์สวิงเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนกองที่สามนะแล้วก็คนกองที่สามฉันบอกเลยเธอจะมีเสน่ห์ยั่วยวนใจนะจ๊ะเออจะดูสวยขึ้นจะดูเย้ายวนมากขึ้นบางคนก็ดูหน้าเด็กหน้าอ่อนขึ้นนะคะอ่าอยากจะตกเขาเรียกว่าอะไรอยากจะตกเป้าหมายอะไรหรือเปล่าหาเหยื่ออะไรหรือเปล่าคะคนกองนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีช่วงของการเริ่มต้นนะเรารู้สึกว่า ไม่ว่าบางคนอาจจะคบกันมานานแล้ว หรือเพิ่งได้เจอกันก็ตาม เรารู้สึกว่ามันจะมีช่วงของการ spark รู้สึกว่าเหมือนกลับไปเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ เออ มีความรู้สึกดึงดูดใจใหม่ เย้ายวนกันใหม่ อารมณ์เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนกองนี้ แล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมาก อยากจะทำอะไรให้ทำเลยนะจ๊ะ อืม แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกสิ่งไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ อ่า ไพ่อยากจะบอกอะไรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ฉันก็อยู่ๆก็ลืมหัวข้อเนาะ ขอห้าใบค่ะ สำหรับคนกองที่สาม มาดูกัน อืม บางคนหวังเรื่องของการเงินก่อน อยากได้เงิน อยากได้ความมั่นคงในชีวิตด้วยความที่มันขึ้นสิบเหรียญ หรือบางคนอาจจะอยากได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ เออ ได้เหมือนกันนะ เออ อยากได้เงินก้อน อยากได้ทรัพย์สินบางอย่างได้ อยากมีความมั่นคงในชีวิตได้ อยาก happy ในเรื่องแบบไม่ต้องคิดเยอะในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตแบบคนรวย อยากจะไปไหนก็ไป อยากจะกินอะไรก็กินอะไรอย่างเงี้ยได้นะ อ่า อ่ะ บอกเลยคนกองนี้ มันจะมีบางอย่างที่จะจบนะคะ เพื่อได้เริ่มต้นใหม่นะ เป็นการจบที่ค่อนข้างที่สวยงาม แล้วเรารู้สึกว่าคุณจะ control ได้นะจ๊ะ อ่า ในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของความมั่นคงในด้านของการเงินได้ เรื่องของการงานได้ หรือเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของครอบครัวได้ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดในเดือนนี้ใครบางคนทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่เป้าหมายในสิ่งที่คุณอยากได้ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณจะให้เวลาเขาแล้วอะแล้วมันไม่ใช่อะเรารู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินที่จะจบ แล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่ในที่นี้ก็คือเริ่มกับตัวเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีคนใหม่มารอสแปร์รอบอกว่ารอคิวถัดไปนะ เรารู้สึกว่าคุณก็จะจบกับเขาแล้วรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเขาไม่ใช่เป้าหมายที่คุณอยากให้เป็น ไม่ใช่ปลายทางที่คุณอยากจะเจอเรารู้สึกว่าคุณก็จะมีการจบกับเขาเพื่อเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์กับตัวเองนะคะเอ่อไปในทิศทางที่ตัวเองรู้สึกว่าฉัน happy มากกว่าฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันดูดีเติบโตในในสายด้านนี้มากกว่าที่จะมีเธออยู่ในชีวิตก็ได้ อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของสังคมบางอย่าง เรารู้สึกว่าคุณจะตัดบางคนที่มัน toxic บางคนที่เข้ามาคบเพื่อหวังผลประโยชน์จากเราหรือเข้ามาเพื่อทำดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอะไรที่คุณตัดได้คุณก็จะตัด ในที่นี้ถ้าเกิดเป็นงานนะมีเกณฑ์อยากจะลาออกได้ได้ได้งานใหม่ด้วยซ้ำบางคนมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะเออฉันบอกเลยนะจ๊ะมีเกณฑ์ได้ทำบางสิ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันจะจบไปแล้ว ก็คือมันก็ปล่อยปล่อยตายไปเนาะสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนกองนี้นะจ๊ะเรารู้สึกว่าด้านของการเงินด้านของความมั่นคง ด้านของครอบครัวหรือความสัมพันธ์นะค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะ อืม เอามาดูซิว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนล่ะสำหรับคนกองนี้คืออะไรขอสามใบ อ่าแล้วก็บางคนให้ระวังหน่อยว่าอาจจะมีอะไรเสียอะไรพังอะไรหายหรือสูญเสียของรักเกิดขึ้นได้นะจ๊ะ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นแค่จุดจุดหนึ่งเพื่อให้เราเริ่มต้นใหม่อ่ะสิ่งที่เราเสียไปอ่ะอืม สิ่งที่ต้องระวังให้ระวังหน่อยหนึ่งถ้าเกิดคนมีแฟนแล้วหรือคนกำลังดีลกับใครอยู่นะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันมีเกณฑ์ไม่ลงรอยกันมีความขัดแย้งกันได้นะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็บางคนถ้าเกิดเป็นเรื่องของสัญญาเรื่องของงานเรื่องของการดีลอะไรบางอย่างก็อาจจะมีบางอย่างที่ตกลงกันไม่ได้หรือไม่ไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอนที่เราเคยตกลงกันไว้มีการผิดพลิ้วมีการผิดแผนมีการผิดสัญญาบางอย่างเกิดขึ้นนะให้ระวังไว้หน่อยนะคะอ่า แล้วก็เพื่อนให้ระวังเพื่อนทำให้เราเสียใจบางคนทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนหักหลังได้หรือว่ามีเกณฑ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า บาดเจ็บตั้งแต่ช่วงเอวไปจนถึงเท้าช่วงขาให้ระวังไว้หน่อยการเดินการเดินทางบางอย่างนะคะให้ระวังไว้นิดหนึ่งนะจ๊ะอ่าแล้วก็ คนกองนี้สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างนึงก็คือมีเกณฑ์เลือดตกยางออกนะอืมให้ระวังไว้ด้วยนะคะแล้วก็เกณฑ์โดนหักหลังอย่างที่บอก เกณฑ์โดนหักหลังโดนทำให้เสียใจโดนทำให้ผิดหวังค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนกองนี้อืมก็อย่างที่บอกพลังงานโดยรวมแล้วนี่แค่สิ่งที่ไพ่เตือนเนาะฉะนั้น เอ่อเหมือนไพ่เตือนให้เรารู้ว่าให้ระวังเรื่องพวกนี้นะพอเราระวังมากขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดน้อยก็ได้เออไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะคะ บางคนระวังหมากัดไว้ด้วยนะ <laughs> เออไม่ขำนะเธอบางทีเดินเดินอยู่อ่ะเออให้ระวังไว้หน่อย บางทีหมาตัวนี้ทุกวันร้อยวันพันปีมันไม่เคยจะสนใจหรือไม่เคยจะกัดเราแต่วันนี้อยู่ๆมันมากัดเราก็ได้ใครจะไปรู้ให้ระวังไว้ด้วยนะเออ เอามาดูว่าเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่สามอ่ะมีเรื่องอะไรบ้าง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มาดูเรื่องดีๆกันบ้างเพื่อให้ชุ่มชื่นใจ เออ เรื่องราวดีๆเรารู้สึกว่าคนกองนี้จะได้รับความเมตตา เออบางคนก็ได้ของกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยได้ของฟรีมาเออความใจดีเนาะเนื่องจากเราอาจจะเคยให้ใครบางคนไปก่อนแล้วนึกออกปะมันอาจจะเป็นผลที่แบบว่าได้รับกรรมดีมาอะไรอย่างนี้เออได้รับของดีๆได้รับความอบอุ่นใจได้รับความไว้วางใจนะจ๊ะอืมได้รับของกินฟรีได้อย่างที่บอกแล้วก็มีการผจญภัยบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็งานเรารู้สึกว่าได้ งานเนี่ยได้แสดงได้แสดงฝีมือในความความอะไรล่ะได้แสดงฝีมือมากขึ้น งานแต่ว่างานคุณก็ต้องมีการใส่ใจนะมีการลงรายละเอียดดีขึ้นนะคะแล้วคุณก็จะได้ฉายแสงในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือสิ่งที่คุณตั้งใจทำบางคนเรียนอยู่ก็ถ้าตั้งใจเรียนสิ่งเหล่านั้นก็จะเขาเรียกว่าอะไรก็จะเด้งกลับมาหาคุณก็คือคุณก็จะได้รับผลการเรียนที่ดีได้รับเกรดดีได้รับการส่งเสริมในด้านของการเรียนการผลงานบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นการผจญภัยเกี่ยวกับชีวิตอะดังนั้นปล่อยจอยนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเข้ามามันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราได้ไปอีกเส้นทางหนึ่งอะดังนั้นไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าเฮ้ยจะมีอะไรเสียอะไรพังอะไรหายบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นเราสะดุดล้ม เพื่อเราจะได้หยุดคิดนิดนึงแล้วก็เริ่มต้นทางเดินใหม่ว่าเอ้ยเดินก้าวหน้าเราต้องระวังมากขึ้นในเรื่องอะไรก็ได้เออมันอาจจะไม่ได้แบบดูร้ายแรงอะไรขนาดนั้นจากที่ไพ่เตือนนะนี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะเรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะล้มไม่ว่าคุณจะผิดหวังใดๆก็ตามยังมีคนคอย support อยู่นะอ่าเรื่องของการงานก็ยังมีคนคอย support อยู่เหมือนกันยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอเรื่องราวดีๆไวๆนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปไวๆเช่นกันนะจ๊ะวันนี้มาทำไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะชอบ